มาเปิดประเด็นกับข่าวนี้ค่ะ ไม่เก่งเหมือนปากแฉยับหนุ่ม สิบห้า อวดเก่งกลางโซเชียล โหนข่าวลือโจมตีสถาบัน ถึงเวลาโดนคดีกลับอ้างในหลวงหวังพ้นผิดค่ะ จากกรณีค่ะที่เกิดประเด็นการแชร์ข่าวลือนะคะ เชิงลบต่อสถาบันบนโลกโซเชียลในช่วงก่อนหน้านี้ ทำให้มีกลุ่มคนดังแล้วก็กลุ่มของม็อบสามนิ้ว พากันมาคอมเมนต์ด้วยข้อความที่เข้าข่ายทำให้เข้าใจผิด ทำให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนก และก็มีการพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่นเดียวกับที่ทางด้านของนายสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลหรือว่าฮาร์ด นักร้องชื่อดังได้มีการแชร์ข้อความดังกล่าวบน Facebook ของตนเอง ก่อนจะมีการลบทิ้งออกไปภายหลังค่ะ แต่เจ้าตัวก็โดนคดีความตามความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้ว และก็ยังตามมาค่ะ ด้วยทางด้านของลิซ่า มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ ผู้เข้าแข่งขันในรายการทำอาหารชื่อดัง ที่เจ้าตัวค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงข่าวลือที่ไม่เหมาะสม ในทำนองว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอรอให้อแมนด้าได้มงก่อน เพราะไม่อยากให้น้องต้องใส่สีดำกราบเวที และหลังจากนั้นค่ะ ก็พบว่าเจ้าตัวได้ทำการลบโพสต์ออกไป ทั้งนี้ค่ะในโลกโซเชียลก็ได้มีการตั้งคำถามถึงความไม่เหมาะสมในการโพสต์ข้อความดังกล่าว แล้วก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีกรายด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะใน ทวิตเตอร์ ของเจ๊จุกครองสาม ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลของหนุ่มวัย สิบห้า ปีชาวร้อยเอ็ด ที่ใช้ Facebook ชื่อว่าธนันทรนินผาย ที่เจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับข่าวลือเชิงลบต่อสถาบัน และก็ยังมีการโพสต์คลิปวิดีโอที่ไม่เหมาะสมลงในแอปพลิเคชันอย่าง TikTok จนมีผู้เข้าแจ้งความเอาผิดในคดี หนึ่งหนึ่งสอง และเจ้าตัวค่ะจึงได้ไปโพสต์ในกลุ่มแชทของรีเดมว่าให้ช่วยด้วย เนื่องจากกำลังถูกดำเนินคดีแต่ก็ไม่ได้รับความสนใจค่ะ จากนั้นจึงได้ทำการโพสต์ภาพในหลวงรัชกาลที่ สิบ พร้อมกับข้อความว่าอย่าเชื่อข่าวลือ และใน ทวิตเตอร์ ของเจ๊จุกก็ยังระบุข้อความอีกด้วยว่า อีกหนึ่งตัวอย่างของเด็กน้อยสามกีบที่หมิ่นสถาบัน นายธนันทรนินผาย เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไม่หลาบจำยังดังในโลก TikTok พอเจอเอาเข้าจริงจะถูกดำเนินคดีถึงกับปอดแหก รีบโพสต์เทิดทูนสถาบันขึ้นมาเลยทีเดียว อย่าคิดว่ามันจะจบง่ายๆนั่นหนูนะ พอรู้ตัวว่าจะโดนคดีก็ไปร้องในกลุ่มเทเลแกรมสามกีบ หวังว่าจะมีสักคนที่ออกมาช่วย แต่เปล่าเลย นอกจากจะถูกเดียวดายในโลกความจริงแล้ว ในโลกออนไลน์ก็ไม่มีใครสนใจ พอโดนคดีขึ้นมาก็เรื่องของมึงทันที นี่แหละมิตรภาพของสามกีบที่แท้ทรู อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อมีการตรวจสอบการเคลื่อนไหวล่าสุดพบว่า Facebook ของนายธนันทรนินผาย ได้ทำการปิดบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ